วันนี้ครับข่าวสุดท้ายจะเตรียมให้คุณผู้ชมไปเที่ยวงานที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าทางทททครับร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่เตรียมจัดงาน VIJITR at เชียงใหม่สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงครับโครงการตามพระราชดำริ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ ที่ห้องประชุมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงาน VIJITR at เชียงใหม่สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริซึ่งทททครับร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับภายใต้แนวคิด Spring for ขออภัย Spring of Life นะครับน้ำพุแห่งชีวิตบอกเล่าจุดกำเนิดของน้ำพุร้อนสันกำแพงจากแนวพระราชดำริสู่กิจการผ่านการสร้างสรรค์สีแสงในยามค่ำคืนครับ
ภายในงานก็จะมีการจุดแสดงแสงสีจำนวน สิบ จุด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ มีทั้งการ จุดแสงสีเป็นประตูแสงลอด โรงแสง อุโมงค์โคม ต้นไม้สีลูกกวาด เส้นแสงน้ำพุร้อน ลำธารไฟ สีสันซุ้มแสง ต้นไทรใยแสงนะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงวัฒนธรรมในแต่ละวันค่ะ มีการออกร้านขายของอีกกว่า สามสิบ ร้านนอกจากนี้ในคืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ก็จะมีกิจกรรม VIJITR Night Run และกิจกรรมแคมปิ้งกลางคืน เป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของการเที่ยวน้ำพุร้อนอีกด้วยนะคะ
ครับน้ำพุร้อน